สุขสวัสดิ์วันศุกร์วันนี้มาขออวยพรครับ หลายคนอวยพร ให้ร่ำให้รวยให้มั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมาผมไม่อวยพรแบบนั้น เพราะเป็นการยั่วกิเลส ขัดต่อหลักธรรมะ ขัดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับวันนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่าน สุขกายสุขใจ สดชื่นสบายใจ รู้จักปล่อยวางให้มากขึ้น อภัยให้มากขึ้น และอยู่ห่างสารพิษให้มากขึ้น โอ้ อวยพรให้ห่างสารพิษฟังดูแปลกนะ แต่ผมว่ามันสำคัญมาก นอกจากนี้ผมขอให้คำแนะนำหนึ่งในวิธีสำคัญอยู่ห่างไกลสารพิษ ก็คือว่าที่ใดมีการรื้อถอนอาคาร ซ่อมแซมสี ทุกท่านต้องอยู่ให้ห่าง โดยเฉพาะอย่าอยู่ใต้ลม โดยเฉพาะเด็กเล็กและผู้อาวุโส สารพิษในที่นี้มีสามตัวที่สำคัญ มีอยู่ในฝุ่นผงของการรื้อถอนสี รื้อถอนอาคาร อยู่ให้ห่างเลยครับ เพราะว่าอันตรายมันมีการสะสม สารพิษสามตัวที่สำคัญนะครับ หนึ่ง ตะกั่ว สอง แคดเมียม สาม แร่ใยหิน asbestos อย่างหลังอันตรายต่อปอด ก่อมะเร็งปอด กว่าจะแสดงผลหลายปี ยิ่งได้รับยิ่งมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งปอด โลหะหนักสองตัว ทั้งสามตัวเข้าสู่เราผ่านทางลมหายใจ โลหะหนักคือตะกั่วและแคดเมียม เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว มีผลต่อสมอง ระบบต่างๆ ระบบเลือด ก่อให้เกิดมะเร็งและหลายอย่าง มีผลสะสม น่ากลัวขนาดไหน ลองฟังดูนะครับ ต่างประเทศกลัวมาก ประเทศพัฒนาแล้วเขาออกกฎหมาย ห้ามการมีโลหะหนักในสี แร่ใยหิน ในวัสดุกันความร้อนทั้งหลาย ผ้าเบรก และอีกหลายอย่าง กฎหมายห้ามมีมาจะครบร้อยปีแล้ว ของไทยยังแย่ ยังยอมให้มีแม้วันนี้เป็นสิ่งที่แย่มาก ประเทศพัฒนาแล้วนะครับ เขามีกฎหมายบังคับให้ผู้รื้อถอน เจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินจำเป็นต้องจ้างทีมงานเฉพาะ มีอุปกรณ์เฉพาะ รวบรวมฝุ่นผงไม่ให้ปลิวไปไหนเลย เก็บฝุ่นผงนั้นรวมกันนำไปกำจัดอย่างถูกต้อง หรือกักเก็บไว้ไม่ให้ออกสู่สิ่งแวดล้อม ประเทศไทยไม่มีเลย นั่นหมายความว่าพวกเราเสี่ยงกันอยู่ทุกวัน นั่นหมายความว่าเรามีอาการผิดปกติ เช่นเป็นมะเร็ง เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แพทย์ก็ไม่รู้ ห้องแลบก็ไม่รู้ เพราะมันตรวจยาก กฎหมายไม่ช่วย ดังนั้น หากท่านมีที่พักอาศัยอยู่ใต้ลมของการรื้อถอน จำเป็นต้องย้ายออก กลับมาอีกเมื่อการรื้อถอนเสร็จ ฉีดน้ำให้ทั่ว เอาฝุ่นลงดิน ในดินนั้นมีโลหะหนัก ผักผลไม้ที่ได้จากดินกินไม่ได้ครับ กินแล้วจะป่วย เพราะพิษของโลหะหนัก โลหะหนักแคดเมียมกำลังเป็นปัญหา แคดเมียมจากตาก ถูกนายทุนจีนผู้หวังร่ำหวังรวย หวังมั่งคั่ง หวังมีเงินทอง กองไหลมา เอาสารพิษจากตากมาสู่เมืองหลวง สมุทรสาครชลบุรี ลองฟังข่าวดู
กรุงเทพมหานครก็จะใช้รถบรรทุก ห้า คันนะคะ ถ้าเป็นที่สมุทรสาครขนออกจากโรงงาน เจ แอนด์ บี Metal ใช้รถบรรทุก สี่ คัน เริ่มดำเนินการพร้อมกันในช่วงค่ำ โดยตลอดการเดินทางก็จะมีตำรวจของแต่ละพื้นที่ที่จะรับภารกิจต่อเนื่องกันในการนำขบวน โดยจะหยุดพักเท่าที่จำเป็นไม่มีการแวะเติมน้ำมัน ส่วนกรณีถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินระหว่างทางกรมควบคุมโรคก็แนะนำว่าให้ออกจากจุดที่มีการแตกรั่วทันทีค่ะ
แต่กรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินที่สุดวิสัยนะครับซึ่งเราเตรียมการอย่างดีมีรถตำรวจควบคุมก็ตามแต่ถ้าเกิดเหตุที่เป็นเหตุทำให้มีการแตกของถุงนะครับหรือกระจายหรือรั่วออกมาเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุจะต้องไม่เข้าไปสัมผัสโดยตรงนะครับขอให้ออกห่างแล้วก็ให้อยู่ในทางที่เหนือลมนะครับถ้ามีหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ก็ให้สวมใส่นะครับป้องกันการสูดเอาฝุ่นเข้าไปในร่างกายนะครับหรือถ้าไม่มีก็ใส่หน้ากากอนามัยปกติก็ได้แต่ต้องรีบออกมานะครับ
นี้บ้านผมมีการซ่อมสีประตู ผมจึงรวบรวมฝุ่นผงเศษแผ่นสีเอาไว้ลงในขวดพลาสติก ผมทำแบบนี้กับแบตเตอรี่ด้วย ก็เก็บไว้ก่อน มีโอกาสค่อยนำไปยังจุดรับสารพิษอันตราย เพื่อความปลอดภัยของทุกคนของสังคม เราควรทำแบบนี้กันนะครับ